เออ
เวที
เป้เหรอ
เปิดตัวเนี่ย6 ล้านบาท
เขา ใช้ไม่ครบ
สมควร
แต่ว่าก็
ใส่โปรโมทไป ในคอ
ไม่แพงครับ ส่วนใหญ่แล้วมีเรื่องที่มา
ต้องโหลดเก็บ
มีมันมีโรงแรม
บ้านจ่าย
มีไวไฟ
มันให้อีกนะครับ
โอ้ย
จ่ายก็ให้อีก
เริ่มแค้นแล้วเด็กกูจะเจาะคนเริ่มแค้น
ก็จะมีสองแบบไม่รู้
ทำอะไรไม่ติดขัด
พอรู้เรื่องพระแล้วเนี่ยสนุกแบบ
เดี๋ยวเจาะ
เขาจะมองในอีกแง่หนึ่งได้ เขาไม่รู้เรื่องพระก็มองได้เต็มที่
อย่างความดราม่าความ research งานแบบการวงการ ไม่ ดราม่า
ขอบคุณมากครับ ก็มันมีเรื่องราวให้ทำได้เยอะ มีเรื่องราวแล้วก็เป็นเรื่องราวใน สิ่งที่เกิดขึ้นในเฉพาะประเทศไทย เรา ทำให้มันสนุกได้เราเลยเลือกเรื่องนี้ครับ
กว่าจะเป็นหนังเรื่องนี้นะครับ วงการนี้มา
ไฟมันอยู่
ก็ตอนแรกช่วงแรกที่ไปที่นำวานก็จะ เฮ้ย เขาชอบสุไปไง ใช่ไหมตอนนี้ไปก็แบบเออไม่ดี แค่นี้ผมว่าชิม
มันเจอบ่อย
3 ปีที่ผ่านมาไปบ่อยมาก สักครั้ง2 อาทิตย์ครั้งอะไรครับ
research 3 ปี
เราเขียนบทจริงๆแล้ว เริ่มเขียน5 ปีที่แล้วแต่ว่าเขียนบทตอนที่เข้าวงการมา3 ปีกว่า ไม่ใช่เขียนแบบดูไม่ได้
ไม่ได้เลย
ดูได้แบบว่าบางคนบางรุ่นดูว่าเป็นรุ่นไหนมีราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ว่าดูเก๊แท้แบบถ้าเก๊ดีๆไม่ได้ นี่มันถูกเลยแล้วเหรอ
เอ้า
เออใช่ใช่ใช่ตอนนี้นะ มันกระแสมันดีมากแต่ผมก็ยังเรื่องตัวเลข แล้วก็อยากให้คนที่เข้าไปดูว่าโอกาสในการ นี่แหละ อยากให้เข้าไปดูเข้าไปสัมผัสประสบการณ์ที่เราเตรียมมาให้คุณ กล้ารับประกันเรื่องความสนุก ไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องดูเรื่องพระเข้าไปได้ความมันที่มหรสพภาพยนตร์ไม่ได้
ใจ
ไหม
ผมภูมิใจตั้งแต่ดูตอนที่มันตัดเสร็จ ตอนที่มันตัดเสร็จแล้วผมชอบมากๆแล้วผมก็แบบว่าปกติถ้าเป็นเพลงอ่ะก็จะแบบว่าเฮ้ยไปละชอบมากแล้วไปละ แต่ว่าตอนนี้พอมันเป็นภาพยนตร์มันมีเรื่องของการลงทุนเพราะฉะนั้นถ้าชอบมากเราได้เงินด้วย
ค่ะ ทฤษฎี
ว่าที่ผู้กำกับร้อยล้านผมขอน้อมรับคำนั้นไว้ครับ ขอให้มันไปถึงแล้วกันนะครับ
เออ
ต้องรบกวนพี่น้องทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณคนที่ไปดูมาแล้วดูแล้วก็ช่วยกันบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางออฟไลน์บอกที่ห้างบอกทางโทรศัพท์บ้านหรือว่าจะบอกทางออนไลน์โทรศัพท์มือถือภายใต้อินเทอร์เน็ตค่ายที่คุณถืออยู่
ไม่นอกจากรายได้ที่คุณลุ้นเนาะแต่ว่าไม่ต้องลุ้นเลยคือสิ่งนักวิจารณ์
วันนี้น่ารักมากครับอันนี้น่ารักมากนักวิจารณ์ไม่ต้องนักวิจารณ์ก็ได้พี่น้องทั่วไปคนดูเขาก็
คนดูทั่วไปเนี่ย
happy มากๆครับผมคือมันไม่ใช่ว่าเราไปโผล่หน้าแล้วเขาจะแบบผมเห็นในแววตาผมเล่นหนังมาเยอะผมรู้ว่าใครโกหก เพราะฉะนั้นผมเห็นเขาว่าผมเห็นแล้วเขาว่าเขาชอบมันจริงๆผมก็เลยแบบว่าเชื่อ
เรา เออ
มีใครต่อจากเป้
ได้ครับ ครับผม
คนรับรางวัลลงมา
ไปเช็คตาเขาเลยเหรอ
ใครอ่ะ ต้องสมทบก่อนนะ
เออ
พี่แจ็คอะปกติเขาจะไม่เข้ามากอดแขนผม
หรือว่าพูดเรื่อง
เขาจะบ่นเรื่องของตัว
เออ
คราวนี้พอเข้ามาปกติเขาจะบ่นเรื่องของตัวนะเข้ามากอดแขนดีใจด้วยชัวร์ละ ไปดูมาแล้วชอบ
ภาษาการก่อน
แน่นอน เราต้องศึกษาเรื่องพวกนี้เพื่อไปทำการแสดง มีพระพรหมมีจตุคามรามเทพนครศรีธรรมราชแล้วก็มี พญานาคคุณแจ็คแฟนฉันพาไป
ค่ะ
แต่ไม่ได้บนแบบขอนะครับไปแบบว่าขอไว้เฉย
แม่ไปขออะไรบ้างต้องระบุเลยว่า
ๆขอว่าขอให้รวยพอ
ระบุเลยป่ะว่าร้อยล้าน
ก็บอกว่าขอให้สำเร็จ
ค่ะ
นั่นแหละ คุณแจ็คแฟนฉันพาไปไหว้องค์ปู่พญานาค
ค่ะ
แล้วก็ นครศรีธรรมราชตามศาล หลักเมืองนะครับจตุคามรามเทพแล้วก็พระพรหมเอราวัณ
อ่า
คือตอนที่เราทำงานมาทั้งหมดตลอดชีวิตเราไม่เคยตั้งใจเพื่อจะไป ขอพรเลย
ครั้งแรกเลยเหรอที่ทำแบบนี้
ใช่ครับแต่ว่าครั้งนี้มันเดิมพันในชีวิตแล้วก็มันเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้เลย ก็เลยลองดูครับแล้วก็เราทำหนังเรื่องเกี่ยวกับ
เอ๊ะ มันอยู่ในนี้ใช่ไหม
ความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเพราะฉะนั้น
มันอยู่ใน
นับถือไว้ก็ดีกว่าไหว้
ตั๊กบอกว่าเจาะได้เลย
เชื่อในของมงคลก็ดีกว่าเชื่อในของอัปมงคล
ถามแล้ว
เออ สาธุ
ไม่อันนี้มันอยู่ในไลฟ์สดด้วยใช่ไหมจะได้
น่าจะมี
ไม่รู้เขาบอกหรือเปล่าก็ไม่ผมก็บอกนอกจากนั้นก็ไปไหว้พระที่ใหม่ ไปไหว้พระตามวัดที่เราขอไว้แล้วก็แบบว่าไปแล้วก็ได้ไปเอาพระตัวเองไปอยู่ในที่ที่เป็นที่ที่เกิดก็ไหว้ก็เป็นเรื่องราวที่อย่าง
สตาร์อินเตอร์จะมาไหม 11 ตุลา
คำเมื่อกี้ ก็ได้รับมาจากวัด
ไหว้
คำมงคลหรือว่าอะไรที่มัน
เอาพรุ่งนี้ให้รอดก่อนครับ
เป็นการนำทางของเรา ได้คำสอนมา
เป้
พี่น้อง
อินเสิร์ตนิดนึงครับ
เรียบร้อย
เป็นผู้กำกับหนังที่หล่อที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
คำนั้นเลย
อ้าว
ณเวลานี้
ณเวลานี้
ไม่รู้
คุณหล่อ
คุณ
คุณอย่าลืมตัวว่าคุณหล่อ
ฟังเป็นเกียรติมากเลย อ้าวนี่ก็คำพูดเดียวกัน
ถูก
ผมขอน้อมรับไว้แต่ผมไม่ตอบ
เรียก